วัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวแคทนะคะ รถใครมาจอดอยู่หน้าบ้านรถจอดอยู่ข้างคอกวัว คอกงัวก็มีรถไถบ่มีงัวดอก <laughs> ซีรี่ย์เจ็ดร้อยนะคะ ใครสนใจคันนี้ป้ายทะเบียนไม่มีนะคะ รถเถื่อน เถื่อนไหม
รถเถื่อน
<laughs> เหมารถเขาไปด้วย ซีรี่ย์เจ็ดร้อยนะคะ
รถของเฮียเอนะครับ
เฮียเอ
เฮียเอเฮียเอ
นี่นะคะ สามท่อค่ะ สามท่อ อันนี้ก็รถเกี่ยวก็จอดอยู่ไร่นะคะ เราเอาแต่รถมานะคะ อันนี้น้ำมันเต็มถังนะคะ ก็เลยเอามาจอดบ้านประเด็นเลย อันนี้ก็คือภายในนะคะ ภายในเครื่องเราก็จะขึ้นไปข้างบน
ไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ
รถรถใครก็ถ่ายภายในไปก็ขอโทษขออภัยนะคะ เพราะว่า มันเปื้อนนิดๆหน่อยๆ ไป สามบันไดสามขั้น ขึ้นง่ายอยู่ อายุน
แมปแล้วนะ
ยืดรอบสองพันเจ็ด
ไหนรอ ไม่รู้ว่า เสียเอเขาแมปไว้เท่าไหร่นะ
สองพันเจ็ด สองพันเจ็ดนะ
สองพันห้า
นี่นะคะรถ อืม รถไถเราก็จอดอย่างดีนะคะ ที่จอดดีมากเลยจอดในคอกวัว เดี๋ยวไปดูน้องสามหกเราด้วยนะคะ น้องสามหกเราสตาร์ทไม่ติดเลยค่ะ แบตเสื่อม
เสื่อม
แบตมันมันบ่เสื่อมดอกเหมือนว่าไฟเครื่องเออ
ปุ๊ก ปุก
อย่าลอง
ไม่ลองไม่ลองเงียบ
นั่งอยู่เฉย
ปุกปุกอะไรนะกี่เดือนปลุกนะสี่เดือน
สี่เดือนสามเดือนปุ๊บมันเทื่อนึงเนาะ
ไม่ได้ถอดขั้วแบตมันเสื่อม
พอพอมันเสียอยู่ดอกเพราะว่าติดเครื่องเสียงอันนี้กับโบตีดอกเด้อ เครื่องสายสายเครื่องเสียงมันเปิดตลอดนะ กะพอจิหูสาเหตุมันอยู่ พากันพ่วงแล้วพ่วงอีกอยู่ ไปใส่นี่เฮ็ดรถดับนี่บ่ได้
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนใหม่แล้วต้องจัดระบบใหม่
ระบบใหม่ขอไอมีเงินกันเด้อตอนนี้เงินสาบสูญมาละไปลงทุนมาละ
เดี๋ยวดูตอน ลงทุนเสร็จ ดูตอนได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนดูตอนตีตอนดึงตอนปลูกนะคะ แต่ตอนนี้เกี่ยวข้าวโพดแห้งก่อนเพราะว่าพายุสิเข้าสี่มือ แม่ข่อยรถสิเป็นลม ข่อยสิได้ปลูกอยู่แล้วพายุมาอีกแล้วอะเอา
สิเอาสิเอาเงินล้านก็ต้อง กล้าลงทุน
ล้านอะไร
นะล้านกลีบ
ล้านอะไรหัวล้านมาตอนเนี้ย
ล้านกลีบ
ถ้าว่าหัวล้านตอนนี้มีอยู่ <laughs>
เออเออเออ
โอ้ ไอ้ทางหมู่บ้านเด้อจ้ะเขาสิเฮ็ดอันนี้ ถ้าว่าเด็กน้อยบ้านนี้มาเบิ่งก็สิฮู้เลยแหละว่าบ้านไผเนี่ย อันนี้แคทก็ไม่ได้ขับเองนะคะ เขาให้ขับอยู่แต่ว่า นั่งดีกว่า เพราะว่าจื้อทางเข้าไร่บ่ได้ ทางเข้าไร่นี่ซับซ้อนมาก ไร่อยู่ในป่าในดง อย่าหาทำ
ว่าพี่ตอนเที่ยงก่อนนะ
นี่บรรยากาศ ยามเช้าจักโมง อันนี้ก็ต้องอ้อมนะคะ เดี๋ยว ตัดไปเบิ่งอีก ใกล้เห็นน้องลูกลูกลูกใกล้เห็นลูกของน้องสามหกก่อน
เออ
เดี๋ยวลูกที่แรกว่าจะเอาลูกไปใส่แต่ว่า ลูกได้จอดอยู่ข้างทางนะคะ เดี๋ยว ตัดไปเบิ่งตอนนั้นเพราะว่าอันนี้เดี๋ยวไปอ้อมก่อน เพราะว่ามันต้องได้อ้อมนะ มันบ่มีทางทางไปทางมันเขียบโพด นี่แหละมีแต่หูปองน้อยๆจังสิ น่ะมันก็จะเป็นปองน้อยๆจังซี่มันก็สิมี ปองน้อยปองใหญ่หั้นนะมันก็เลย มันบ่แม่นมอไซค์กับรถกระบะเนาะมัน อ้อมไปกันบ่ได้ โอ้อันนี้ระบบนะคะ ดูระบบเขา ระบบหยังเนี่ยบ่นี่ บ่ฮู้นำเขาเด้อนี่ เพราะว่าข้อยบ่ฮู้ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนนั้นเนาะห้านาทีล่ะ ต่อนะคะ เราก็จะเห็นลูกพ่วงของเราแล้ว เราเอาลูกพ่วงค่อยมาจอดเล่นเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อนี่เห็นบ่ ลูกข่อยเนี่ยมาจอดเล่นปานว่า ของห่าง
ไม่มีอะไรทำ ในรอบหนึ่งปีออกจากโรงรถหนึ่งที
อืม เบิ่ง เอาออกมาจอดเล่นเล่นเล่นหัวหัวเซ้ย
หมาเยี่ยวใส่ล้ออีก
รถข่อย นี่นะคะ ลงทุน
ป่าน้ำหยดเรา
ปลาน้ำยศนะคะ ยังบ่มีอย่างเกิดขึ้นเลย
นี่ นี่อีกอีกแปลงหนึ่ง
นี่นี่นี่ข้าวโพดแห้งแล้งตายนี่เบิ่ง
น้ำท่วม
ไอ้น้ำท่วม
ไอ้ข้างบนก็เกี่ยวเกี่ยวต้นไปแล้ว
นี่อันที่ว่าไอ้เห็นบางไทยๆนี่ก็เกี่ยวต้นนะคะชอบต้น อันนี้มันเกี่ยวไม่ได้มันลงไม่ได้มันเป็นไอ้เขาเอิ้นอย่างว่าสมอง อืมหน้ามัน
เนี่ยรถเอออะไรนะคันเสียคิงมาติดตรงนี้เลย
นี่คอยสิบอกรถเสียคิงติดจากมองคอยอยู่ไปหาต้นไม้ต้นนี้ล่ะ สุดยอด มีไอ้อะไรนะ ทีมงานยาซิ่งสายจมเหมือนกันสู้ๆ เสือคิงมานี่ทีไรจมทุกทีบตีดอก โอ้ก็มีสถิติผ่านมาแล้วแหละไอ้เอียงก็ สามวันเฮ้ยหนึ่งวันหนึ่งคืน ไม่ใช่ดิเออหนึ่งวันหนึ่งคืนถูกแล้ว รถไอ้จมจักคันกู สองคัน รถพี่คิงกับรถเกี่ยว สายจมนะคะสายจม นี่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  สายน้ำยศมันจะเป็นยังไง
เอา
นี่
แค่เป็นยังไงล่ะ
ปลูกไอ้โอ้เขาเจ้าอันนี้เขาเจ้าก็หากระโงกพอดีฝนพอดีพายุมานี่งาม
ไม่ค่อยงอกไปไหนหรอกเธอ
เสมอเปี้ยเลย
มันก็งอกดีอยู่นะแต่มันไม่ค่อยงอก
อืม
นั่นแหละ
แต่ว่าแบบ คือว่าอย่างไรล่ะถ้าฝนตกใส่แบบไอ้นี่เสมอปุ๊บเลยเด่น
นี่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 เราซื้อไอ้ข้องอสี่สิบห้าองศาใช่ไหมทำแบบ
เมน ความคิดร้อยพันแปดนี่นี่นี่เจ้านี่ ชอบต้นเด้อนี่เจ้านี่โอ้ยแถวเดียวบ่ชอบดอกนี่ดูทรงนี่ เนี่ยเขาเจ้ากำลังสิแห่ปลูกกันนะคะปลูกให้มันทันฝนเด้อมือแรงฝนมา มือแรงพายุเขาสามสิบสี่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ คอยก็ว่าอันเกี่ยวข้าวโพดแล้วเขาจะไปตีว่าสัน ฝนสิตกมันสิได้อยู่บ่นี่
เดี๋ยวโทรไปเลื่อนนัด
เลื่อนนัดอีกแล้ว วันจันทร์ก็ไปต่อใบขับขี่อีก ไปขนส่ง ไปเอาใบงานอบรม กับใบอย่างก็ ใบคิว เบิ้งนี่ กำลังเตรียมปลูกกันนะคะโอ้ยลายขี้ไก่คาเท่ว่ะเจ้านี่ ขี้ไก่ล้วนๆนี่ทุเรียนกับข้าวโพดอยู่นำกันนี่ อันนี้ก็มีแต่แบบ เกษตรกร วางไว้ ใส่ถุง อันนี้อย่าง ดาวเรือง ดาวเรืองอยู่เป็นดอก นี่นี่นี่ข้าวโพด เดี๋ยวตั้งภาพตอนเขาไล่ดีกว่า เดี๋ยวไปเบิ่งสามหกก่อยสตาร์ทบติดเลยแหละ
อุ้ยข้าวโพดเตรียมอุ้มเลยอะ
ข้าวโพดเต็มอุ่มอย่างได้เขาเจ้ามายังน่ะ
เฮียเอยังไม่มาเลย
เออ
เอ เสียเอ
แม่เจ้าของรถเกี่ยวยังบ่มาเนาะพากันเลิกเที่ยงคืนคืนเนี่ย รถบ่เสียก็บ่พากันเลิกเนาะ กับจะเกี่ยวกับเสาปักพุ่นแล้ว รถคอยกระจอด รถคอยกระจอดอยู่ในไร่นะสามหกคอย ได้แต่กุญแจมา อันนี้ก็จะเพิ่งดึงสายโอ้ นี่แหละสายปลูกเราเนี่ย มาเบิงรถสามหกก่อย จอดค้าอะไร
นอนไล่นะ แกได้เอามาไหมเนี่ย
เอามา นอนอยู่ไร่นะคะรถคอยโอ้ยดีตนเดียว สิเมื่อกับเมื่อบ่ได้แบตบ่มี ดับเครื่องเป็นเหตุ ที่อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าไอ้หยังก็ได้มันบ่ชาร์จแต่ว่ามันเป็นกระแบตแล้วอ่ะมันบ่แม่นเป็นกระได อันนี้สำหรับคนที่บอกว่าถ้ามันเกี่ยวกระได เพราะว่าแบตน่ะร้องไอ้นั่นเบิ่งแล้วมันมันเสียกับแบตมันบ่ได้เสียกระได โอ้โหเต็มอุ้ม โอ้โหไม่มีการโทรตามด้วยครับ
เออ
อืม แจ๋วเลยหรือเต็มอุ้มแต่เมื่อคืนนี้
เต็ม เต็มแต่เบิร์ดแน่
แล้วใครอะหล่อจังเลย ชายใครมาจอดอยู่ตรงนี้อะ
ข้าวโพดงามมันข้าวโพดหวานเสียว
โอ้โหข้าวโพดหวานชอบต้นมาจ้า เนี่ย ชอบต้นมาจ้า รถหล่อฉัน เทียบกับคันนี้ โอ้โห รถฉัน จอดคาไร่นะคะ อันนี้เต็มอุ้ม สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ